ปลดบ้าน
อุ้ย
อุ้ย
เราต้องไล่พิษก่อน
โอ้ย ได้พิน
เราต้องไล่พิษก่อน
หลังจากที่เราหาปูนะครับผม ความไหม้ความไหม้ของแอดยังไม่หายไปนะครับผมวันนี้เรามามาทำอะไรนะพี่
เราจะมาดักปลา
วันนี้เราจะมาดักปลา
ปลากระบอก
ปลากระบอกที่บางพระนะครับผมโอเคเดี๋ยวแอดจะลงไปดักปลานะครับผมนี่ดู
เฮ้ยเอาน้ำแข็งใส่ เอากระติกมาเลย
บรรยากาศข้างหลังโอ้
เอาวะอย่างน้อยก็ไม่มีโคลนเว้ย
เอาไว้ทุกคน
ยวบ ยวบ ยวบ
หนีโคลนมาเจอหินนะผม
โอ้แค่นี้หนุ่มหยิม เราเจอแค่เนี้ยกลายเป็นเรื่องเด็กสำหรับเราแล้วเนี่ย
เอาเรื่องวะ
วันนี้ฉันก็มาอยู่ท่ามกลางทะเล อีกแล้วแต่เป็นทะเลตอนน้ำลงนะครับผมก็คือพี่เบิร์ดเนี่ยเขาไปตอนน้ำลงเนาะแล้วก็จะวางอวนนะครับผมพอน้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบปลามันก็จะมากับน้ำมันก็จะติดอวนนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนที่พี่เบิร์ดวางอวนดีกว่านะฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องเราเนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะใครที่ชอบตกปลาหรือว่าไม่เคยตกปลาหรือว่าอยากจะลองตกดูนะครับผมเดี๋ยว ช่องเนี่ยจะมีเดี๋ยวจะมีเรือนะครับผม ก็สามารถมาใช้บริการของพวกเราได้นะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมใส่ ใส่กันกันแดดกัน ใส่กันแดด เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากบอกเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงน้ำ ถึงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ นี่บรรยากาศ ยังไง พี่เบิร์ดก็ไปแล้ว <laughs> ฟิต ฟิตฟิตจัดอะครับผมผมบอกเลย
ทำการปักสมอครับสมอไม้ไผ่
แบบเป็นหลักครับ แข็งมาก
<laughs> เป็นพื้นที่ที่ไม่มีปูนเลย
เหี้ยแข็งจังวะ
And we know, is this the highest I can go? If we ran through this empty city.
A few minutes later.
ปูการปูปลารอบแรกนะครับ เมื่อหวังเอาทิ้งไว้ประมาณสักครู่หนึ่งได้แล้วครับ
ล้มเลย
อาจจะลองปลดดูก่อนครับ ปลดปลดปลาด้วยมือเปล่านะครับถุงมือไม่ได้เอามา <laughs> ครับ
เอาละ
นี่ตามด้วยแอดโฟส
วัตถุดิบแรกครับวัตถุดิบแรก
มาแล้ว
วัตถุดิบแรกโดนกูแล้วมึงดองเนี่ย
โดนครับ ปูม้าครับ
นี่ครับใช้ปูดอง
ใส่ปูดองครับปูม้าใส่ปูดอง โอ้โหไม่
ไม่อยากมือเขาดิ
ไม่มองไม่เห็นหรอก
สาหร่ายวากาเมะครับ
สาหร่ายวากาเมะก็มาครับ
เดี๋ยวโกโก้จะสอนวิธีการกินนะครับสาหร่าย
ปลาว่ะ ไอหลิดว่ะ
มาแล้วครับ
ไอหลิดว่ะ
โกโก้จะสอนวิธีการปลดนะครับ
โอ้โห
ไอหลิดก็มาว่ะ
ปลดลิก
ปลาสลิดนะครับปลดด้วยมือเปล่านะครับอันตราย
เฮ้ยปลดง่ายเว้ย เอาวะ
ปลาใหญ่หน่อย
จะเอาไหม
เอาเลย
เอาเลย
เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันตาย
ตอนนี้มีอะไรเราจะกินกันหมดนะ
มันปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เราจะปล่อยไปนะครับ
เฮ้ยปลาปะการัง
ปลากระลังครับ
โคตรอยากเลี้ยงตู้เลย
ปลาปลาการ์ตูน
ปลา ปลาสวยงามครับ โอ้โหมาอีกแล้วไอ้หลีดครับไอ้หลีด
โอ้ไอลิทครับโอ้โห
โอ้โหแค่นี้นะมึงรู้เรื่อง
มาโอ้โห มาเป็นแพ สามตัวติดครับ ครับแต่จะปลดด้วยมือเปล่านะครับ
ถ้าไม่ชำนาญอย่าไปจับครับ
เอาละครับอันนี้เป็นปลาดอกหมากนะครับ
ซาซิมิครับวันนี้
ซาซิมิดอกหมาก
ไอหลิดไอหลิด
หัวกลัวหัวกลัว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาเป็นจุกครับ
มาอีกสองครับไอลิทเหลืออีกสองโอ้ติดสามครับมีติดปลาอะไรมาด้วยไม่รู้ครับ
เอาละครับ งานนี้แหละครับแสบมือแล้วครับงานนี้ครับ
โอ้ย
ที่เยอะแยะ
งานตายครับ
ก็ไม่ติดกันนะครับที่เยอะแยะก็ไม่ติดกัน
งานมือก็มา
เฮ้ยตัวสวย
สวยสวย สวยสวยครับ
เดี๋ยวโปรโฟสจะมาสอนวิธีการปลด
โหมันพันเลยพี่
เดินไปวันๆอ่ะ
พันเป็นเกลียวเลย
เราต้อง ใจเย็นนะครับเวลาปลดปลาครับ เราจะใจร้อนไม่ได้ครับเพราะไม่งั้นเราจะแสบมือครับ
พี่บอสพี่บอสก็ถ่ายอยู่นะ
อันนี้ใส่อยู่เป็นถุงถุงมือหนังฮะ
มือหนัง
หนังแท้ๆเนี่ยนะฮะ นี่ครับต้องใจเย็นครับ อ่าครับแค่นี้เองครับ
นี่
อือหือ
โอ้ยเจอเป็นฝูงเจอเป็นฝูงครับ
โปรโฟสครับโปรโฟสครับ โปรโฟสครับ
โอ้ย
โทษครับโปรโฟสครับ
อะไรขนาดนี้เนี่ย
เปิดแป้นอยู่ครับไม่ว่าง
โปรโฟส
ปวดปลาแป้นครับไม่ว่าง
โปรโฟสครับ โอ้โหเห็นไหมครับ
โอ้ย
โอ้เนี่ย
โอ้โห
อืมบางแสนเรายังมีอะไรให้กินเยอะแยะนะครับ
ตากล้องระวังนะครับตามเรียบร้อยเลยนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งทีละตัวทีละตัวครับ
นะครับ นี่ยืมหลวงพ่อแดงจันโบ๊ทมา
หลวงพ่อแดง แป๊บนึงครูแป๊บนึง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 
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ
เฮ้ย
นี่หลังคลิปนี้หลุดไปนี่หลวงพ่อแดงราคาจะขึ้นนะ
อืม
ครูเอาช้อนฝั่งนู้นช้อนฝั่งนู้น
ไงพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่พูดทับไอ้ว่าพี่ภูเอาช้อนเอาก๊อกเอาไอ้นั่นฝั่งนู้น
โฟมเหรอพี่
เออนั่นแหละ นะภูจับที่ตึงไว้ เดี๋ยวเราจะไล่เคลียร์ทีละตัวนะฮะ อย่างว่าครับเราต้องใจเย็นครับ อ่าหนึ่งตัวแล้วครับ
โอ้โหบังเลย
พี่เบิร์ดปลดก่อนนะ
สวัสดีครับคุณชาคิดครับตอนนี้ฮะ
เวลาในการปลดเยอะ
เอ่อต้องการถุงมือด่วนฮะ เฮ้ยโอ้ตัวใหญ่ด้วย สวัสดีครับคุณชาคิดครับ
เนี่ย ครับ
ดีนะมันเป็นเป็นอัตราที่มันไม่ชัดตีตา
เยอะมาก
เฮ้ยพี่ผมว่า กดทวนหน่อยวะ
ฮะ โทษนะปากกระบอกเป็นไหนหมด
โฟร์ครับแอดโฟร์ครับแอดโฟร์ว่าปลากระบอกไปในหมดครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออโฟนไปทมอกหดมาปะ
ได้วนมาเหรอ
ไอโฟนหมายถึงว่า ไอโฟนหมายถึงว่าหดระยะอ้วน สวัสดีค่ะคุณชาคิดครับ
ต้องต้องไม่เอาหินมาฮะพี่
สวัสดีครับโทรหาไอ้บอสเอาถุงมือมาเลยค่ะ
ขี่มาส่งได้ไหม นี่เยอะ มีแต่ไอริดด้วยนะไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มีอย่างอื่นเลย นี่เราจะมาหาหา
สวัสดีค่ะคุณชาคิดค่ะเราเอาปลาใหญ่ก่อนค่ะอย่างแรก
อยู่เป็นฝูงไหมพี่ฮะมาเป็นฝูงเลย
ใช่ตรงนี้มันมาฝูง แล้วอวนพอดีอ่ะเขาทำไว้ดีอ่ะแบบฉะแล้วแบบ
ติด
ถ้าเป็นอวนตึงๆไม่ติดหรอก บางทีก็ท้อนะครับคุณชาคิดค่ะ
เอาก่อน ไม่ได้ ได้แล้ว
อืม มันมันมันจะปลดล็อกทีละตัวแล้วมันจะปลดได้ยาวเลย
ม้วนไม่หนี
อืม
ตอนนี้ต้องหาตัวที่มันพาม้วน
มันสะบัดนะบุ
โอเครู้
พี่ดูให้อ่าอันนี้ได้ละ คือระแวงตัวเดียวไม่พอ
เอาไป
ที่เราเองขาด้วยไอ้ที่เต็มเลยเนี่ย
ไปตรงนู้นอีกนะ
โอ้ แต่ก็เป็นโคนอะไรติดนะ
เนี่ยถ้าพอมันคลายมาปุ๊บเนี่ยมันคลายปุ๊บง่ายแล้วนะ
มัน มันพัน
เออ เนี่ยมันหาช่องได้เนี่ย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 ง่ายละ ไว้แต่แล้วคุณชาคิดค่ะตอนนี้คุณชาคิดไปร่อนอวนอยู่นะคะ
อ๋อร้องอย่างเดียวไม่จบใช่ไหม
อยู่หลังเขาอะ หลังเขาลูกเนี้ย
เอาละครับวันนี้นะครับวัตถุดิบเรานะครับ
ปลา
สิ่งแน่ๆที่เห็นมาแล้วครับแกงชูชีนะครับวันนี้
ชูสีสลิด
ช่วงนี้ครับ ออกไปซื้ออะไรไม่ ได้นะครับเราต้องมาหากินเองนะครับ
โควิดครับ
ในยุคโควิดนะครับ นี่ครับอยู่แบบ Fishin Fisherman นะครับ Fisherman กับ Bad Boy นะครับ Bad Boy นะครับวันนี้ Bad Boy ลุยปลาสลิดนะครับ บอกคอนเทนต์ปลากระบอกไม่ได้เลยปลากระบอกไม่ได้จ้วง
เยอะจัง เนี่ยมองไปมีแต่ป่า
พี่วัดกดยังไม่ปิดเลยใช่ไหมพี่ กล้องตัวนั้นเปิดกี่โมง
สวัสดีครับคุณชาคิดครับ
อยู่ฝั่งไหนกันแน่นะ
หลอกดาวค่ะตอนนี้มือชาหมดแล้วนะคะ สะกิดนิดสะกิดหน่อยปวดค่ะ อือหือ
ทั้งแผ่นนะ
เฮ้ยอันนี้ง่าย อันนี้ง่ายภูภูเราฝั่งนู้นเลย ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ภูไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ สัญชาตญาณมันขึงรอเราแล้วเนี่ย มันขึงปีกรอเราแล้วเนี่ย โอ้ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ เราเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มมาแล้วครับ <laughs> กันปลาสลิดนะฮะ ไม่กันไม่ได้เดี๋ยวก็ปลาดุกครับ เพราะว่าปลาดุกนี่ ต้องแอดมิดกันเลยทีเดียวครับ อ่า ถ้าเคสอย่างนี้นะครับ หัวทะลุไปแล้วเราต้องเอาฝั่งที่มัน ทะลุออกไปนะครับ มันถึงจะปลดง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เราจับฝั่งนี้ครับ แล้วเราลูดเลยฮะ อ่าเรียบร้อยครับ
สวย
หมดแล้วครับ
ยังครับเจออีกฝูงหนึ่ง
เหรอ
โหดูดิครับ
ตอนนี้เราก็ น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดนะฮะ ไม่น่าเชื่อครับโปรโฟสจะเอามือมาตบปลาสลิดโชว์ฮะ เป็นคอนเทนต์วันนี้ของเรานะฮะ
ตบยังไงให้เลือดออก
ตบยังไงให้ไม่ปวดนะฮะ
บกเลย
ไม่ยากเลยค่ะ มาคนเดียวเก็บอวนค่ะ
ค่อยไปปลดบ้าน
หมดบ้าน
อุ้ย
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 อันนี้เยอะ
เราต้องไล่พิษก่อน
อุ้ย ได้พิษ
เราต้องไล่พิษก่อน
อันซีนนะอันซีน อุ้ย
ตัวนี้เข้าเยอะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
อืมเหมือนผมเหมือนผมเมื่อวันเมื่อวันซืนเลยก่อนบวช
มันมีเทคนิคไหมฮะ ถามว่าปวดไหมนะฮะ
ปวดครับ
ปวด
มันเก่งมากมันทำกูปวดแบบ
นี่มันมีพิษไหมพี่
โอ้โหโห
สุดยอดเลยนะ
หนักกว่าไอ้กดพัว
กดหนึ่งแค่นิ้วบวมหนึ่งวัน
All we see are different stages of the wonderland we know. Is this the highest I can go? If we ran through this empty city searching for a goal, who would be right there to keep us safe? Will we travel on a roll? Found a way to seize the day with no weight upon my shoulders. You're telling me it's over now, but I
นะครับ
เอาเลยพี่
โอ้ดิพี่เอาวางอวนชายฝั่ง
อ่า เนี่ย
ได้อยู่ครับ
ได้เยอะสุดเลยว่ะพี่เบิร์ดรอบนี้
วันนี้ก็ได้พอประมาณครับพอไปกินเป็นกับแก้มได้กินกับข้าวได้
อันนี้ต้องไปตากแดดก่อนหรือว่าทำได้เลย
อันนี้เราทำได้หลายชนิดครับเราทำทั้งปลาสลิดเอาไปเอาชูชีได้ชูชีแกงเผ็ดแกงส้มเราไปย่างกินทอดกินได้หมดครับ
อ๋อ
ทำได้หลากหลายครับปลาปลาอันนี้มันถือว่าเป็นปลาเนื้อดีในระดับหนึ่งครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือมันตำปวดไปหน่อย
โดนแล้วพี่
โดนนิดหน่อยครับตอนนี้มือก็เริ่มชาครับ
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นไรโอ้โหแดดแรงมากก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เร็วๆนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆมาแจกครับใครตามช่องเราเราแจกหมดครับ เราแจกจนจนคนตามเยอะๆเราก็ยังแจกครับเออก็มีทั้งรอกทั้งคันนะครับแบรนด์บางแบรนด์ที่ที่ใช้งานดีจริงๆครับเราก็จะทำกิจกรรมแล้วก็แจกให้สำหรับสมาชิกที่ตามเราแฟนพันธุ์แท้ที่ตามเราครับเดี๋ยวจะมีคำถาม จากแอดเป็นโพสต์ลงในในเพจนะครับถ้าใครตามกด ตามกดเพจเรากดไลค์กด subscribe เยอะๆเป็นแฟนพันธุ์แท้เดี๋ยวเราจะแจกเข้าไปเลยครับ ตามนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกด subscribe ด้วยครับ
ตามนะครับ